อะไรเมาอดีตพิธีกรของเราบ้าง
อยากเมาส์เขาไหมคุณแม่
คุณคุณพ่อเหรอ
ค่ะ
ใช่
ต้องตักเลย
ตอนนั้นตอนนั้นทำไอ้
ยังไง
บุ๋มเออ
เนี่ยอะไรว่ามัตตคีด้วยกันทำมัตตคีตอนนั้นเออมัตตคีกันสมมติบางทีมันก็ถ่ายสองวันติดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออมึงเนี้ยหรือบางทีก็อ่ะวันหนึ่งมันก็หลายเทปเนาะอะไรเงี้ยเจอมาตอนเช้าเจอปุ๊บเจอหน้าไม่ได้ต้องเล่ามุก เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย
รู้ว่าเป็นเมียตลกรู้ว่าเป็นเมียตลก
เออใช่แกจะมีเรื่องมาให้เราขำมันเรื่องเล่าอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งพักเที่ยง เล่าอีกแล้ว เรื่องเดิม
เมาส์หน่อยไหม
อันนี้เอางี้พี่ดิโน่ก่อนดีกว่า
พี่นีโน่
อ่ะอ่ะ
เออมีเรื่องอะไรเมาอดีตพิธีกรของเราบ้าง
ค่ะ อยากเมาส์เขาไหมคุณแม่
คุณคุณพ่อเหรอ
ค่ะ
ใช่
ต้องตักเลย
ตอนนั้นตอนนั้นทำไอ้
ยังไง
บุ๋มเออ
เนี่ยอะไรว่ามัตตคีด้วยกันทำมัตตคีตอนนั้นเออมัตตคีกันสมมติบางทีมันก็ถ่ายสองวันติดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออมึงเนี้ยหรือบางทีก็อ่ะวันหนึ่งมันก็หลายเทปเนาะอะไรเงี้ยเจอมาตอนเช้าเจอปุ๊บเจอหน้าไม่ได้ต้องเล่ามุก เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย
รู้ว่าเป็นเมียตลกรู้ว่าเป็นเมียตลก
เออใช่แกจะมีเรื่องมาให้เราขำมันเรื่องเล่าอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งพักเที่ยง เล่าอีกแล้ว เรื่องเดิม ลืมลืมว่าเล่าไปแล้ว
ของบุ๋มเนี่ยเคยทำพิธีกรร่วมกันแล้วผล
ว่า
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนั้นช่วงนั้นน่ะที่บุ๋มท้องน้องอันดาแล้วช่วงใกล้ๆคลอดซึ่งยายเนี่ยก็เป็นคนบ้างานฉันก็จะทำรายการจนกระทั่งฉันจะคลอดจะคลอดกลางรายการฉันก็ไม่แคร์
ค่ะ
เออ
ผลปรากฏว่าทางรายการเขาก็คงแบบเป็นห่วงเขาก็เลยเตรียมรถพยาบาลมาให้
เหรอ
เออแล้วเสร็จแล้วทีมงานเขาแบบมองมองเอ้าใครใช้แบบคือเจ้าหน้าที่รถพยาบาลหายไปไหนเขาก็บอกว่าดูแลผู้ป่วยอยู่แล้วเขาก็เขาก็ถามเอ้าพี่บุ๋มเป็นอะไรเขากลัวว่าจะ
ค่ะ
เออเออ
คลอดหรือเปล่าเปล่าพี่ดิโน่ไปนอนพี่โน่ไปนอน
พยาบาลสวยผู้เป็นผู้ป่วยเลยนะคะ
เอ อ
เออซึ่งซึ่งอีกคนท้องยังยืนแบบลั่นลาทำกันเออแข็งแรงอยู่เลยแต่พี่โน่ไปนอน
ผู้ป่วย แข็งแรงอยู่เลย เออนี่ไง
แต่คุณพ่อก็ใช้งานมาเยอะแล้วเนาะก็ต้องเห็นใจ
ใช่นี่ไงก็เลยให้เขาเกษียณเถอะเขาก็เลยมีการเปลี่ยนพิธีกรมาเป็นเราสองคน
เออ ใช่
แต่อีกคนนึงนายฝรั่งล่ะคุณวิลลี่
นายฝรั่งไง
นายฝรั่ง ตักเขาก็สนิทมาก
ยังไง
เดี๋ยวนะแม่
เดี๋ยวนะ
พี่ตา
เดี๋ยว
แม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
สองคนนี้ใครก่อนวะ
เดี๋ยว
แม่สนิทกับผู้ชายทุกคนทั้งวงในวงการเลยนะคะเนี่ย
ฟังเรา ฟังโอ้ผัวเยอะ
เผาหน่อยเผาพี่วิลลี่หน่อย
แม่มันภูมิใจ
เกิดอะไรขึ้น
แม่เกือบตกเป็นของเขาทั้งสองคนแล้ว
หรอ
ดูสิคาดแคล้วมาก นีโน่เนี่ยโอ้เคยเคยมีคนจับคู่นะ
อ๋อเหรอคู่จิ้
โอ้เหรอ
เคยมีคนจับคู่แม่ไปเที่ยวเมื่อก่อนไปเที่ยวอะไรวะเมื่อก่อนเนี่ยแถวชักกี้เมื่อก่อนเนี่ยแถวชักกี้
นคู่จิ้นสมัยก่อน
เสียงอะไรวะ เสียงมาจากข้างบนเสียงมาจากข้างบน
เสียงอะไรอ่ะ
ชักกี้ชักกี้ไปเที่ยวไปเที่ยวคืนอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยเขาก็พยายามจับคู่ให้อยู่ในห้องสองคน
ชักกี้ ค่ะ อ่า
แต่นั่งกันแต่นั่งห่างกันนะอะไรเงี้ย
อ่า
แม่ก็นึกใจชวนอะไรคุยอะไรดีวะอะไรเงี้ยเอออีพี่โน่ก็คงคิดว่าเอ๊ะจะชวนเขาคุยอะไรดีวะอะไรเงี้ยเออมามาเที่ยวครั้งแรกเหรอครับ ครับ
คนน่ารักอ่ะคนน่ารัก
พูดเพราะน่ารักเออพูดครับด้วยโอ้โหไม่คิดว่าหูจะได้ยินนะ
เออ
ปกติไม่ไม่ค่อยได้ได้เคยเที่ยวคืนนี้คือครั้งแรกคือนี่มาหาพี่เจี๊ยบนนทิยาค่ะ
อ่า
อ๋อเหรอครับอะไรเงี้ยในใจกูคุยอะไรอีกดีวะ ในใจนะจะคุยอะไรอีกดีวะอะไรเงี้ยแต่ในใจรู้เลยว่ากูดีมาด้วยว่าไอ้แว่นนี่ไม่ธรรมดาด้วย สักพักนึงไงดีว่าลุกออกไปดีไหมหรือยังไงดีวะสักพักนึงแบบกำลังจะช่วยจะกำลังจะแอะแอะเออคนเปิดประตูเข้ามาพอดีอ้าวตาเออไปเจี๊ยบเข้ามาพอดีโอ้ยมาช่วยชีวิตไว้
อีกนิดเดียวนะ
รอด เลยแต่อย่าบอกนะที่แค่โดนจับคู่ ของบุ๋มนี่โดนวางแผนแต่งงานเลยด้วย
กับใคร
กับพี่ดีโน่